กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่ผม GGDEEMON นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมีเว็บเติม Robux มาแนะนำนะก็เป็น GMCORD นะครับก็เว็บที่เติม Robux ในแบบ ไอ ดี Pass นะครับ แล้วก็มีบริการอื่นอีกไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี เติมเพชร Free Fire แล้วก็เกมต่างๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกมอะไรนะ ก็ตามป้ายนะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass นะครับของทาง GMCORD เนี่ยเขาเคลมผมมาเลยว่าเติม Robux ภายใน สิบ นาทีเท่านั้นนะระบบ ไอ ดี Pass คือร้านอื่นนะผมก็ไม่ได้จะขิงอะไรหรอกนะ ประมาณโอ้โหรอแบบเป็นชั่วโมงข้ามวันก็มีนะ มาดูดีกว่าว่ามันไวขนาดไหนก็คลิปนี้ก็จะเป็นประกันให้ดูเลย โอเค แล้วก็เริ่มส่งข้อความเลยนะโอเคก็ระบบที่จะทักไปมันจะเป็นระบบ auto หมดเลยอะคือระบบ auto เนี้ยคือสบายมากเลยครับ ก็กดตามที่มันบอกเลยนะครับ โอเค กดไปปึ๊บเนี่ยก็จะมี bot เด้งเข้ามาเนี่ยก็จะบอกชื่อ โอเค ขั้นตอนแรกก็ให้กรอกอีเมลโอเค มันก็จะมีแบบสำเร็จรูปมาให้แล้วแบบระบบมันน่าจะแบบจำได้อยู่แล้ว ระบบในคอมที่แบบเราไปพิมพ์รหัสอะไรในเกมต่างๆ แล้วแบบเราใช้อีเมลอะไรมันก็จะจำให้อยู่แล้วโอเค มันก็เห็นไหมสำเร็จรูปแล้วก็กดไปโอ้สะดวกสบายมากนะแบบไม่ต้องพิมพ์เลยอะโอเคก็กรอกเบอร์ของผมไปนะ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับข้อมูลของผมนะโอเคก็กรอกตามที่ท่านผู้ชมโอเค มันจะมีให้เลือกมี Free Fire อาร์ วี เนี่ย Roblox โอเคเราผมก็ไม่ต้องอะไรมากแล้วเราก็คลิก Roblox เลยนะ เติมแบบ ไอ ดี Pass โอเค ไอ ดี ของลูกค้าผมก็กรอกไปนะ ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อของผมนะครับ แล้วก็ all password แล้วก็อย่าลืมนะครับ แล้วก็คนที่จะเติมอย่าลืมปิด Verify นี้นะ แล้วก็ต้องไม่มีพรีเมียมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเติมกันต่อเลยนะ โอเค ทางระบบก็จะส่งพวกข้อมูลการเติมมาให้นะ โอเค ผมก็ขออนุญาตกดเข้าดูก่อน โอเค ก็ แปดสิบ โล แล้วก็ สิบ โอ้ ถูกมากเลยครับเนี่ย สิบ นาทีคือแบบมาดูดีกว่าว่ามันไวหรือเปล่า มาดูนะ โอเค ก็ แปดร้อย Robux พอ กรอกข้อมูลตาม โอเค เราน่าจะกรอก โอเค เขาคือแบบ คือมันบังคับให้เรากรอกตามนี้นะ คือห้ามกรอกนอกเหนือจากนี้นะ คือมันบอกให้เรากรอก หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่ะ ผมก็กรอก หนึ่งร้อยเก้าสิบ มันน่าจะเป็นราคาเนี่ยแหละ อันนี้ก็เป็นจำนวนนะ ก็กรอกตามที่เขาบอก คือห้ามนอกจากนี้นะ ไม่งั้นระบบจะ error เด็ดขาด เคเลขหนึ่ง โอเค สรุปยอดโอนทั้งหมดแล้วก็สิบ โอเค เขาก็ได้ส่งข้อมูลการโอนเงินมาที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการชำระแบบ True Wallet แล้วก็ระบบธนาคาร ธนาคารจะเป็นไทยพาณิชย์นะ ก็ผมก็จะเลือกเติมแบบ True Wallet ดีกว่านะ เพราะสะดวกดี ก็ติ๊ก True Wallet เลย เร็วมากเลยระบบอะคือแบบสะดวกจัดอะแจ้งเตือนลูกค้ากรอกเงินเท่านั้น โอเค ก็เราก็ใส่เลขหนึ่งร้อยเก้าสิบ คือราคาที่จะต้องโอนนะ โอเค ก็กด enter เลย เฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะ คือแต่ขั้นตอนนี้คือเราต้องเข้าไปโอนแล้ว เริ่มเข้าไปโอนแล้ว โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปดูหน้า True Wallet กันนะ โอเค ผมก็ได้มาถึงหน้า True Wallet ที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปที่หน้าโอนเงิน ก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ไปนะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ ศูนย์ เก้าพัน โอเค ผมก็มีอะไรเรียบร้อยแล้วกดไว้ โอเค แล้วก็กรอกจำนวนเงินไปหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องใส่อะไรไปต่อนะ โอเค แล้วก็กดโอนเงินไปเลย ดูเช็คด้วยนะว่าเลขตรงหรือเปล่า โอนเงินไป ก็ชื่อเขาก็เป็นสุพนัทเนตรพับ โอเค ชื่อตรง กดยืนยันเลย โอเค แล้วก็อย่าลืมบันทึกสลิปไว้ด้วยนะ บันทึกสลิป โอเค หลังจากที่ผมโอนเงินแล้วผมก็กรอกเลขอ้างอิงนะ มันจะมีเลขอ้างอิงบอกอยู่นะ ผมก็ขออนุญาตกรอกแป๊บนะ โอเคแล้วก็เช็คข้อมูลอีกรอบนะว่าตรงหรือเปล่านะห้าพัน เจ็ดสามศูนย์ แปดเก้า สองหกสี่สามแปดโอเคก็ตรงผมก็กด enter เลยโอเคก็พิมพ์วันที่โอนเงินวันที่เท่านั้นวันที่อ๋อคือเราเดือนเราไม่ต้องใส่เลยเว้ยสมมุติวันที่วันที่แปดใช่ไหมอ่าผมเติมที่แปดผมก็ใส่เลขแปดอย่างเดียวอ่า enter แค่นี้ แล้วก็เวลา เวลาก็ตาม ในสลิปที่บอกนะ ก็สองจุด แล้วก็เวลาสองโอเคกด enter โอเคระบบกำลังตรวจสอบเงินโอเคหลังจากที่เรากรอกเวลาแล้วมันก็จะเด้งมานี้ให้กดส่งสลิปหรือเปล่าผมก็ขออนุญาตกดข้ามดีกว่าโอเคก็ระบบก็จะส่งมานะว่าขั้นตอนต่อไปให้ทำอะไรมันก็จะส่งข้อมูลการที่เราสั่ง Robux นะแปดร้อย Robux ราคาแล้วก็สิบโอเค ไอ ดี ก็บอกนะผมขอเซ็นเซอร์ตรงนี้นะก็กดยืนยันเลยนะปึ๊บก็มันกำลังประมวลการสั่งซื้อนะโอเคดูดิว่าจะสิบนาทีจริงหรือเปล่าอ่ารอได้รับสินค้าค่อยกดได้รับแล้วนะครับห้ามกดห้ามกดได้รับแล้วหากยังไม่ได้สินค้าเพราะจะทำให้ออเดอร์ไม่ขึ้นแสดง ข้อมูลการจัดส่งของแอดมิน โอเคเราก็อย่ากดอันนี้เด็ดขาดนะเนี่ยเราต้องรอก่อนมาดูดีกว่าว่าเร็วหรือเปล่านะแอดบอกผมไว้แล้วนะว่าสิบนาทีโอเคเราก็ดูกันก่อนดีกว่าว่าจะถึงสิบนาทีหรือเปล่านะโอเคขออีกรอบ โอเคยังคือเขาย้ำผมเลยไว้ว่าให้รอเว้ยแบบง่ายไปปะวะคือมันเป็นระบบ auto อีกแล้วก็คือเขาบอกให้ผมรอแล้วปกติเวลาเติม ไอ ดี Pass ใช่ไหมเราต้องอันนี้อีกรอข้ามวันข้ามคืนเงี้ยเราเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ก็นาน แอดมินก็กระชับให้ผมเลยคือแบบรอเลยน้องรัก ก็แป๊บเดียวมาดูก่อนว่าเร็วหรือเปล่าโอเค Robux ก็ได้เข้าผมมาที่เรียบร้อยแล้วก็คือไวมากนะไม่ถึงสิบนาทีจริงด้วยคือผมจะไปดู YouTube นั่นแหละแม่งเข้าแล้วโคตรไวเลยคือเราก็ต้องไปกดปุ่มตกลงนะโอเคแล้วก็กดได้รับขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อสินค้าผ่าน GMCORD ได้โปรดคะแนนโอเคก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะสำหรับเพจแบบนี้คือแบบโหเติม ไอ ดี Pass ได้แบบเร็วมากเลยอะสิบนาทีอะครับคือแบบเร็วมากแต่คือผมไม่ได้ทำผิดขั้นตอนอย่างใดเลยนะคือแอดบอกว่าไอ้ที่สิบนาทีเนี่ยส่วนใหญ่คือจะไม่ทำผิดขั้นตอนแล้วส่วนใหญ่จะพิมพ์ตรงวันที่ผิดกรอกผิดคือเขาจะเวลาระบบมันจำข้อมูลตรงนั้นปั๊บคือมันต้องทำตรงนั้นให้เสร็จอะคือมันก็จะรอนานหน่อยแต่ของผมคือทำเร็วไงแบบทำถูกต้องหมดทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ Robux ก็เข้าตามปกติและก็อย่าลืมไปเปลี่ยนรหัสกันด้วยนะผมก็ต้องเปลี่ยนรหัสด้วยนะเพราะว่าแอดมินเขาได้กระชับไว้แล้วว่าเปลี่ยนรหัสด้วยเพื่อป้องกันอะไรต่างๆนะคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากผมก็ขอฝากร้าน GMCORD ไว้กับท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะนะส่วนใครที่อยากจะเติมนะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะก็อย่าลืมมาเติมเยอะนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ